เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ทำงานเกี่ยวกับงาน DIY เกี่ยวกับงานเหล็กอะไรพวกนี้นะครับบังเอิญวันนี้นะครับผมว่า จะนำเหล็กชิ้นนี้นะครับมาเป็นชั้นวางของนะฮะ ซึ่งเป็นเหล็กฉากขนาด1นิ้ว ทีนี้ท่านผู้ชมดูนะครับผมเจาะเหล็กเหล่านี้นะได้มา 3-4 รูนะแต่ว่า ตัวดอกสว่านดอกเจาะเหล็กของผมนะครับเป็นดอกใหม่นะฮะ หักหมดเลยครับท่านผู้ชมดูนะ นี่หักหมดเลยคือเจาะไม่เข้าด้วย ผมใช้เวลาเจาะแต่ละรูนานมากเดี๋ยวจะเจาะให้ดูนะครับว่านี่ดอกใหม่อันนี้ดอกใหม่นะครับเดี๋ยวเจาะให้ดูนะ นี่ครับบางรูเนี่ยเจาะไปแล้วเนี่ยเห็นไหม มันไม่เข้านะขนาดว่ากดเต็มที่ยังไม่เข้าเลยท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยผมกดเต็มที่นะยังไม่เข้า แล้วทีนี้คือจังหวะที่กดอย่างนี้เลยฮะ กดแบบเนี้ยทำให้ดอกหักนะ หักไป 2-3 ดอกแล้วเสียดายดอกมากนะ ทีนี้ตัวนี้เหล็กมันก็หนาอยู่นะฮะ ประมาณเกือบ2 มิลหรือว่าประมาณ2 มิลได้นะ ถือว่าหนาแล้วก็เจาะยากมากทีนี้ผมก็เลยนั่งคิดอยู่เมื่อกี้ว่าจะทำยังไงนะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจะลองเอาไอ้ตัวเนี้ย นะครับก็คือเราเรียกว่าน็อต ที่สำหรับการ ยึดหลังคาเมทัลชีทนะครับ ผมก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเพราะว่าตัวโครงสร้างเรานี่เป็นเหล็กใช่ไหมครับตัวนี้น่าจะเจาะได้นะคิดในใจนะก็เลยลองมาเจาะไปแล้ว1รูนะครับมันเข้านะมันเข้าแต่ว่าวิธีการเดี๋ยวตอนแรกผมใช้อย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยผมใช้วิธีการอย่างนี้ก็คือ ถอดตัวนี้ออกมาอันนี้ไม่ใช้เลยนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปใส่แบบนี้เลย แต่ว่ามันได้นะครับแต่ว่า มันต้องรัดแน่นพอสมควรเดี๋ยวผมจะลองดูนะ มันแบบ ลองใช้แบบนี้ดูก่อน ตัวนี้มันยึดได้ไม่เยอะนะครับแต่มันก็เป็นน็อตหกเหลี่ยมเนี่ยถ้ามัน ช่วงหัวน็อตถ้ามันยาวกว่านี้จะดีมากเลยแต่นี่มันสั้นไปนิดนึง ตัวนี้เรากลัวว่า จะทำให้ไอ้ตัวนี้เราเสียได้นะแต่ผมลองเจาะดูก่อนนะครับ นี่ฮะ จากเดิมที่กดเยอะๆนะฮะ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่ได้กดเยอะเลยนะ นี่เข้าไปแล้วครับ นั่น โหง่ายมากครับท่านผู้ชม คือเจาะเบิกทางนะทีนี้อันนี้คือเป็นตัวนำเฉยๆ ถ้าจะขยายรูนี่ต้องใช้ดอกสว่าน แบบเมื่อสักครู่นะมาขยายรูอีกทีหนึ่งนะ โอเคนะครับ ก็คิดว่าจะเจาะอีกสักหนึ่งรูนะครับตรงนี้ เพราะมันเจาะง่ายแล้ว เคยดูนะครับ นี่ โอ้ทีนี้ผมมีอุปกรณ์เครื่องมือสำหรับเจาะเหล็กแล้วนะ ตัวนี้ดอก แบบนี้ไม่กี่บาทด้วยถ้าเป็นดอก เจาะเหล็กแบบนี้ หลายบาทอยู่นะครับ แล้วที่เขาโฆษณานี่ผมก็ซื้อมานะครับแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นดอก สี่แฉกอะไรนี่แหละเขาบอกว่าจะเจาะได้ทั้งกระเบื้องไม้กระจกอะไรพวกนี้เหล็กด้วยนะแต่ลองเจาะแล้วเหมือนกันนะครับไม่เข้านะอันนี้ไม่เข้า ตรงสรุปแล้วต้องมาได้แค่ ตัวนี้แล้วก็ง่ายด้วย ถึงมันจะเสียหายก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับต้องระวัง นี่เดี๋ยวผมจะลองใส่แบบนู้นดูนะ นี่คือผมใส่แบบนี้เลย ตัวนี้มันก็มี ข้อเสียก็คือต้องระวัง เวลาเกิดมีฉุกเฉินขึ้นมาก็ทำให้นี่เสียได้นะตัวจับเนี่ย ทีนี้ผมก็ลองเอาตัวเนี้ยก็เรียกว่าบล็อกสำหรับ ไว้ใช้ ขันน็อตหลังคานี่แหละ ขันน็อตยึดหลังคาเมทัลชีทนี่แหละ นี่เบอร์นี้ แต่เดี๋ยวผมจะลองเจาะดูนะว่ามันได้ไหม นี่ตัวนี้มันมีแม่เหล็กอยู่ด้วยเห็นไหมครับมันยึดได้เนี่ย เราป้องกันตัวนี้เสียหายนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่เพราะมันโยกเยกได้ แต่เดี๋ยวจะลองเจาะดู เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะฮะ มันเจาะได้ไหม ลองนะฮะ อุ้ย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  นี่คือข้อเสีย <laughs> นี่คือข้อเสียของมันนะฮะ ก็มันอัดพลิกได้นะต้องมีคนช่วยจับด้วย นี่มันก็ได้นะครับแต่ต้องระวังนิดนึงพลิกได้นะ แต่ก็สามารถใช้งานได้ทีนี้ ขั้นตอนต่อมานะผมจะขยายรูเพราะเนื่องจากว่า รูของตัวสกรูเนี่ยอาจจะเล็กไปนะครับก็ต้องมาขยายรูด้วยการใช้ดอกสว่าน นี่ครับก็เดี๋ยวลองเอาดอกตัวนี้ ดอกนี้นะครับเจาะ เมื่อกี้มันเจาะไม่เข้าเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราได้เจาะนำไปแล้วนะคิดว่ามันน่าจะเจาะได้ละ แกดูนะครับ นี่ผิดด้าน นี่เห็นไหม ได้แล้วทีนี้ พอมันเจาะนำแล้วมันก็เจาะได้สบายนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ลองไปทำดูนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเราอาจจะตัด นะตรงนี้ ตัดตรงหัวน็อตนี่ออกไปก็ได้นะครับให้มันเหลือเฉพาะแกนเนี่ยแล้วก็มาใส่เข้าไปได้ด้วยนะคิดว่าอย่างนั้นนะไม่ได้ลองตัด แต่ว่าเชื่อว่าตัวนี้เป็นประโยชน์มากนะครับราคาก็ไม่กี่บาทนะ แทนดอกสว่านได้อย่างดีแถมคมมากๆด้วยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ